<laughs> หลอนหลอนเกมแครช น้องกระตุย หรือเปล่า โคตรพลัง เฮ้ยเอาว่ะ Nameless King ว่ะ King of the Storm
退路はないぞ。
กลับหัวทำไม อ๋ออยู่ในน้ำ Blade Phantom Zero คนละเกม
我々は汝に告げる。
เยอะจังเยอะจัง เชี่ยบอสโคตรเบียวโอ้โหกระตุกเอากระตุกใหญ่เลย
その肉体と魂、我々のものだ。このファントムに逆らおうとするとは。
โอ๊ยลืมมีท่าโดดด้วย ลืมเลยว่าเพิ่งเคยเจอ เชี่ยผ้าคลุมมันทำให้ดูยากมากเลย ท่าโคตรเยอะ มา เฮ้ยใส่ไม่น่าจะหมด ง้างนานง้างนาน แทงไปครึ่งหลอด โอ้เดี๋ยวเกมแครช เฟสสองว่ะ มันเก่งคัสซีนยิง
お前は帝国の英雄などではない。
เฮ้ยไอจักรพรรดิมันใส่ความเราแล้ว
ベルロス帝国を混乱に陥れようとした罪、死をもって償うがよい。
เตะโคตรแรง ไอ้ Blade Phantom ไม่งง
屈服せよ。お前は我々と一つになる運命なのだ。
โอ้ระเบิด โอ้โหไอ้เหี้ยถ้ามึงกี่ท่าเล่นคนเดียวปะเนี่ย
カロンの命令に従い。
เฮ้ย เฮ้ย โคตรไว เฮ้ยเดี๋ยวกดแล้วไอ้เวง เราเหนื่อยอะเมื่อกี้ เอ้านิ่ง เดี๋ยวดื่มเลือด เฮ้ย คอมโบ ขยับไม่ได้ สวยโคตร เฮ้ย เอาว่ะจบสวยโคตร จบด้วย skill เฮ้ย
この体を渡すわけにはいかない。
อ้าว พูดแล้วอ่ะ
だが、武器を振るう腕は必要だ。
เรียกว่าร่วมมือกันว่ะ
鬼人にも誇りはあるだろう。俺もの自分の誇りにかけて誓おう。お前の目的に協力してやる。だから、俺に力を貸せ。
私はいいよ。カロンの命令さえ遂行できれば
โอ้โห เยอะจังวะ
同意する。同意する。同意する。黙れ。我々の目的は明確だ。冥界の秩序を回復させること。
นีเตอร์เวิลด์คืออะไร
俺に力を貸せ。
ลืมไปแล้ว
そうすれば俺も協力してやる。
เออเข้าสิงเข้าอ่างทอง กระตุกใหญ่เลยเกม เย
契約成立だ。期間は
้ ร่วมเป็นพันธมิตรกันแล้ว
お前次第だ。
เย้ทุกคน